เคยได้ยินอะบังเอิญข่าวคุณเกรซกับคุณดาวเนี่ยมาติดกันเลย
เออ
เคยได้ยินใช่ไหม
ก็เคยได้ยินมาบ้างนะครับเห็นว่าคุณดาวโพสต์ลงอินสตาแกรม
ไม่รู้ อ๋อไม่รู้โพสต์ถึงคุณเกรซหรือเปล่า
เออ
อันนี้เราแอบสืบทราบมาอันนี้ไปเช็คกันเอาเองนะคะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าเธอโพสต์ว่าอะไรตั้งใจฟังให้ดียาวเหยียดเลยค่ะ
อืม
แม่ไม่รู้ว่าใครหรือว่าหนุ่มคนไหนจะใช่คนที่เราเพิ่งพูดไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะทำให้นางร้ายสาวหน้าเป๊ะดาวพิมพ์ทองแบบว่าโมโหเพราะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพข้อความแรงระบายลงอินสตาแกรมนะคะ <coughs> สำหรับบางคนถึงขนาดลดศักดิ์ศรีเพราะคำว่ารักแต่สำหรับตอนนี้เรารู้แล้วว่าเมื่อยิ่งลดค่าก็ยิ่งลดตามขอบคุณสำหรับการหลอกลวงที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับสิ่งที่เธอทำทำให้เรารู้ว่าเราไม่ควรจะสมควรจะเสียใจและไม่สมควรที่จะมีเธอ I'm not a buffalo you know
นี่ครับพร้อมแคปชั่นข้างล่างนะครับว่า #drama queen นะครับแล้วก็เขียนต่อว่าเพิ่งรู้ว่าการฝันถึงมันแปลว่าจะหมดกรรมนะครับโดยหลังจากนั้นไม่นานนะครับดาวพิมพ์ทองเนี่ยก็ได้ลบภาพนั้นออกไปแล้วก็ในช่วงเช้านะครับเธอก็ได้โพสต์คลิปเพลงผู้ชายห่วยๆนะครับพร้อมข้อความประกอบว่า he's such a <laughs> douchebag นะครับ douchebag นะครับ
Douchebag ก็ไป สืบกันเอาเองแล้วกันนะคะคงน่าจะแบบโมโหพอสมควรหัวฟัดหัวเหวี่ยงขนาดนี้เนาะ
ใช่แล้วก็แต่
แต่อีก
douchebag นี่ก็แรงเหมือนกันนะ
แรงแรงแต่
ครับ